บ้านเราเองเนี่ยก็เป็นประเทศหนึ่งซึ่งเรียกว่าเป็นตลาดเกิดใหม่ตลาดเกิดใหม่ที่ ผู้คนก็เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะครับไปซื้อขายสินค้าผ่านออนไลน์มากขึ้นนะครับ
ครับ
เนื่องจากว่าเราก็มีการพัฒนาทางเทคโนโลยี แล้วก็มีการเปิดเสรีกับประเทศเพื่อนบ้านมากขึ้นแต่โจทย์ใหญ่ที่เราอยากจะศึกษาก็คือว่าแล้ว ผู้ประกอบการของเราซึ่งส่วนใหญ่เป็น SME นะครับก็ประมาณเกือบ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย เขาจะได้อะไรจากการเติบโตของตลาดอีคอมเมิร์ซนะครับมันอาจจะต้องเรียนรู้สิ่งใหม่แต่เราก็มองว่ามันมีโอกาสที่เราสามารถจะคว้าได้แต่ต้องเกิดการปรับตัว
ครับ
การปรับตัวนั้นจะต้อง รัฐก็ต้องช่วยด้วยประจวบเหมาะกับการเกิดโควิด -19 ซึ่งทำให้ ผู้คนเปลี่ยนพฤติกรรมในช่วงแต่ปี 63 นะครับที่ไม่ออกจากบ้านเลยแล้วก็ตลาดก็โตขึ้นเกือบ
ครับ
2 เท่าเลยในบางตลาดนะครับเพราะว่า
โอ้
คนก็ไม่กล้าออกไปไหนกลัวติดเชื้อแต่ในโอกาสนั้นมันก็มีอะไรซ่อนอยู่เหมือนกันเพราะว่ากำลังซื้อมันก็หายไปนะครับ
อืม
อังถัดเนี่ยมีข้อริเริ่ม e-trade for all ซึ่งได้กำหนดกลุ่มนโยบายที่จะช่วยในการระบุปัญหา และก็โอกาสในการเติบโตของตลาด e-commerce ซึ่ง e-trade for all เนี่ยบอกเราว่าเราจะต้องมอง e-commerce แบบเป็นองค์รวม
ครับ
เพราะว่า e-commerce เนี่ยต้องการสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในการที่จะเติบโตได้
อ๋อ
ดังนั้นในการศึกษาของตลาด e-commerce ของไทยเนี่ยเราก็เลยจะต้องดูระบบนิเวศว่าระบบนิเวศของตลาด e-commerce ไทยเนี่ยมีอะไรบ้างที่จะส่งผลกระทบต่อการเติบโตของตลาดนะคะ
ครับ
ซึ่งในที่นี้เนี่ยเราก็จะแบ่งออกเป็น 8 ด้านด้วยกันค่ะ ทั้งหมดเนี้ยพอประกอบกันแล้วก็จะเป็นระบบนิเวศของตลาด e-commerce ไทย ซึ่งจะสร้างสภาพแวดล้อมในการเติบโตของตลาด ถ้าสภาพแวดล้อมดีเนี่ยตลาดก็จะโตได้โตดีโตเร็ว แต่ว่าถ้าเกิดสภาพแวดล้อมไม่ดี ตลาด e-commerce ก็จะพบอุปสรรคในการโตมากค่ะ นี่เป็นปัจจัยที่ส่งผลค่ะ
ธุรกิจที่ไม่ได้อยู่ร่วมใน e-commerce เนี่ยจะมีความเสี่ยงสูงที่จะถูกกีดกันนะคะออกจากส่วนสำคัญของตลาดไปนะคะการนำ e-commerce เข้ามาใช้เนี่ยจะกลายเป็นสิ่งจำเป็นของความอยู่รอดของทางธุรกิจ โดยเฉพาะธุรกิจ SME นะคะเนื่องจาก e-commerce เนี่ยช่วยขยายตลาด แล้วก็ช่วยในการเข้าถึงลูกค้า SME ได้ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะคะ เราจะเห็นได้ว่าประโยชน์ของ e-commerce เนี่ยมีอยู่หลายด้านด้วยกันมูลค่าของ e-commerce เนี่ยได้มีการ ปรับเปลี่ยนในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะสำหรับกลุ่ม SME อย่างเช่นปี 2560 ถึง 2561 เนี่ยจะมีการเติบโตอย่างมีนัยสำคัญ 2563 ถึงปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า ด้วยสถานการณ์โควิดเองเนี่ยทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยปรับตัวเข้าสู่ระบบ อีคอมเมิร์ซเพื่อจะอยู่รอดในธุรกิจของตัวเอง หากเรามองไปที่โอกาสแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าการดำเนินธุรกิจในรูปแบบของ e-commerce หรือ digitalization เองเนี่ยมีความจำเป็นในการที่ธุรกิจของ e-commerce เนี่ยจะบรรลุเป้าหมายในสถานการณ์ที่อาจจะมีล็อกดาวน์นะคะในบางประเทศบางครั้งบางคราว หรืออาจจะมีสถานการณ์ที่คาดไม่ถึงต่างๆ แต่ถ้า SME เนี่ยสามารถดำเนินธุรกิจผ่านแพลตฟอร์มเหล่านี้ได้เนี่ยก็จะสามารถผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไปได้
ตามกรอบองค์การการค้าโลกนะคะณปัจจุบันนี้ประเทศสมาชิกเนี่ยยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้นะคะว่าจะมีการ ข้อบทความตกลงปัจจุบันเนี่ยจะปรับใช้กับ e-commerce อย่างไร องค์การการค้าโลกนะคะโดยที่ประชุมเนี่ยก็มองแล้วนะคะว่าจะต้องปรับใช้ตัวกรอบความตกลงเดิมนะคะเช่นพวกการค้าสินค้าหรือบริการเนี่ยกับ e-commerce ด้วยเพราะว่าต้องมองว่า e-commerce นะคะเป็นโหมดหนึ่งของการค้าหรือการค้าบริการแบบนึงดังนั้นโดยทั่วไปแล้วก็ควรจะสามารถเอาความตกลงการค้าระหว่างประเทศมาปรับใช้ด้วยนะคะสินค้าที่ไม่มีรูปร่างนะคะตามแนวทางขององค์การการค้าโลกเนี่ยเขามองว่า สิ่งเหล่านี้มันอาจจะไม่จำเป็นจะต้องเป็นบริการเสมอไปนะคะอาจจะเป็นจัดเป็นประเภทสินค้าได้นะคะแต่ว่าตามนิยามของ ประมวลรัษฎากรที่แก้ไขใหม่ในปีที่ผ่านมานะคะเขามองว่า ทรัพย์สินที่ไม่มีรูปร่างนะคะและมีการส่งผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตปุ๊บเนี่ยจะจัดเป็นบริการเลยทันทีนะคะก็จะทำให้มันมี นิยามเนี่ยมันก็ไม่สอดคล้องตามแนวทางคำตัดสินขององค์การระงับข้อพิพาทขององค์การการค้าโลกนั่นเองนะคะ
โควิด -19 ที่มันเข้ามานะครับมันส่งผลกระทบเชิงลบอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะธุรกิจโรงแรมนะครับภาครัฐนะครับก็มีการ ถือว่ามีการเข้ามาช่วยเหลือหลายๆด้านนะครับทั้งโครงการเราเที่ยวด้วยกันที่รัฐบาลช่วยออกค่าที่พักให้ 40% การออกมาตรฐาน SHA นะครับออกมาเป็นมาตรฐานปลอดภัยทางด้านสุขอนามัยถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่าผู้ประกอบการโรงแรมนะครับส่วนใหญ่เขามีการใช้แพลตฟอร์มออนไลน์หรือ OTA แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าผู้ประกอบการรายใหม่นะครับมีอำนาจในการต่อรองต่ำกับแพลตฟอร์ม OTA เพราะว่ารายได้ที่เขาได้มา หลักๆเลยนะครับ มาจากตัวแพลตฟอร์มนี้จะเห็นได้ว่าธุรกิจโรงแรมและที่พักนะครับเป็นเหมือนธุรกิจที่อยู่ตรงกลางนะครับเชื่อมระหว่างผู้บริโภคแล้วก็อุตสาหกรรมอื่นๆซึ่งถ้าเรามองตัวห่วงโซ่อุปทานแล้วเนี่ยนะครับ ฝั่งขวามือเนี่ยเราจะเห็นว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาเข้าพักนะครับ เขาไม่ได้มีแค่การสำรองที่พักและบริการอย่างเดียว ซึ่งถ้าเรามองดูตัวห่วงโซ่ทั้งหมดเนี่ยนะครับ แล้วเราลองมองว่า e-commerce ที่เรามุ่งหวังหรือว่าที่เราพัฒนากันอยู่เนี่ยครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ในส่วนของการสำรองที่พักและบริการ นะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่ามันยังมีช่องอีกเยอะเลยนะครับ รวมถึงการพัฒนา Hotel Direct Channel นะครับ ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าผู้บริโภคเนี่ยนะครับหันมาจองโรงแรมโดยตรงจากโรงแรมมากขึ้น
เราคิดว่าพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจะเข้ามาเปลี่ยนรูปแบบการกระจายสินค้าไปโดยสิ้นเชิง โดยเฉพาะในสินค้าที่เป็นสินค้า เกษตร ถ้าเราไปนั่งดู supply chain ของตัวเกษตรเนี่ยจะสังเกตว่ามันมีผู้เล่นอยู่ในตลาดเนี่ยเป็นทอดๆเยอะมาก ขณะที่ข้อดีของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยคือตัดท่อนกลางออกเลย แล้วทำให้ต้นทุนในการกระจายสินค้าจากต้นทางถึงปลายทางเนี่ยมันน้อยลงไปมากมายมหาศาลพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดเกษตรกรที่อดีตไม่เคยสามารถจะเข้าสู่ตลาดได้เนื่องจากว่าต้นทุนการขนส่งสูงมากมหาศาลอาจจะอยู่ไกลในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เพาะปลูกและปลูกไกลจากตลาด ก็สามารถที่จะเข้ามาอยู่ในวงจรของตลาดได้ ขณะเดียวกัน เกษตรกรเดิมที่อยู่ในตลาดเนี่ยเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยจริงๆแล้วระยะทางไม่ใช่ข้อจำกัดเนื่องจากอีคอมเมิร์ซมันปลดล็อกทุกอย่างมันก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ประมาณหนึ่งก็คือตัว ecosystem ประเภทที่ เป็นการขนส่งโดยเฉพาะสำหรับสินค้าเกษตรที่ต้องการห้องเย็นที่มีจำกัดและยังมีไม่ครอบคลุม ในทุกภาคของ แหล่งผลิตสินค้าเกษตรซึ่งตัวนี้จะทำยังไงให้สามารถจะให้บริการการขนส่งแบบมีห้องเย็นครอบคลุมจนถึงแหล่งผลิตสินค้าเกษตรให้ได้ครอบทั้งประเทศนี่ก็คือนั่นคือเราจะสามารถขยายตลาดได้
อุตสาหกรรมสิ่งทอเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่เป็นลักษณะของ อุตสาหกรรมที่มีแรงงานอยู่เยอะนะครับสำหรับบ้านเราเป็นอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญแล้วก็อยู่ทั้งต้นน้ำถึงปลายน้ำแปลว่าเราผลิตตั้งแต่วัตถุดิบตั้งแต่ตอนเริ่มต้นไปจนถึง กระบวนการจัดจำหน่ายนะมีมูลค่าเศรษฐกิจที่สูงมีลักษณะของผู้ประกอบการที่มีความหลากหลายซึ่งความหลากหลายตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะฮะสำหรับอุตสาหกรรมตัวนี้แล้วก็สามารถที่จะ apply ไอ้ส่วนที่เป็น e-commerce เข้ามาใช้ได้นะครับอุตสาหกรรมของเราเนี่ยทำ OEM มานานหลายท่านอาจจะทราบการที่เราไม่ค่อยที่จะพัฒนาตรายี่ห้อของเราเราก็จะส่งออกในลักษณะที่เรารับผลิตถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะต้องถึงเวลาเหมือนกันที่เรามาทำ e-commerce บวกไอ้ตัวตรายี่ห้อไปในเวลาเดียวกันหมายความว่าถ้าสมมติมันแปะป้ายแบรนด์นี้มาจากประเทศไทยแล้วก็เป็นแบรนด์ของไทยเป็นการเพิ่มมูลค่าที่เกิดขึ้นนะครับกลยุทธ์ในการแข่งขันในธุรกิจนี้ทำอย่างไรนะหลังๆเราจะเห็นเสื้อผ้าราคาถูกค่อนข้างเยอะเพราะว่าเราเล่นในเชิงกลยุทธ์ราคาต่ำกันแต่ว่าในเชิงของการเพิ่มมูลค่าแล้วเนี่ยเราต้องฉีกนะครับ อีคอมเมิร์ซหรือเรื่องโซเชียลมีเดียมันอาจจะมาช่วยฉีกในเรื่องนี้ก็คือในเชิงของการทำให้คุณภาพมันเห็นเด่นชัดขึ้น functional มันเห็นเด่นชัดขึ้นแล้วก็ functional ตัวนั้นเนี่ยมันเกิดจากการตอบโจทย์ของการวิจัยตอบโจทย์ของการพัฒนานวัตกรรมให้เกิดขึ้น
สิ่งสำคัญมากที่ผมจับประเด็นได้คือเรื่องของการมี national platform ของเราเอง
ครับ
ที่จะทำให้เรามีบทบาทในการเข้าไปกำหนดราคา ไปกำหนดบทบาทในการที่จะ เชื่อมต่อกับห่วงโซ่การผลิต ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราพูดกันมากเรื่องของการผูกขาดของแพลตฟอร์มต่างชาติที่เข้ามา
อืม
ซึ่งถ้าเราไม่ลงมือวันนี้นะครับ อนาคตเราอาจจะต้องเพลี่ยงพล้ำได้ง่าย แต่ผมเชื่อว่านี่คือโอกาสของประเทศไทยในการเปลี่ยนผ่านไปสู่เศรษฐกิจ 4.0 หรือ 5.0 ในอนาคตครับ